เห็ดขาดน้ำ เดี๋ยวไอจะ อาจจะถ่าย ช็อตนี้อีกช็อตเดียวนะคะทุกคน อุ้ยพี่น้องแมวไอกับเหยียบ ข้าแต่เว้าข้าแต่บรรยาย โอ๊ย เก็บเห็ดมือเดียว ขาตั้งกล้องมีอยู่จ้ะแต่มันเป็นขาตั้งสำหรับเอ่อ โทรศัพท์ ใหญ่ ตัดขาให้ดูนิดนึง เนี่ยค่ะ ไอก็จะเอาเอ่อ ไปหาถุงมาลองขาเห็ด แดดออกหลังฝนตก สวยดีจ้ะ แต่ก็แอบร้อนอยู่นะส่อง ส่องตา ถ้าทำไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรนะคะ จะนั่งทำสักประมาณ สามสิบสี่สิบ นาทีก็พอแล้วค่ะ อยากให้ทุกคนดูว่าเห็ดจริงๆมันเห็ดนี้สวยนะ <laughs> กว่าจะทำได้แต่ละดอกนะ สวย วันนี้ไม่ต้องทำอาหารเย็น พี่ขุนบอกว่าเดี๋ยวจะกินแซนด์วิช ถ้าแกจะกินไหนก็มี อส่วน อส่วนเห็ดไอ้หอยนะ หอยนางรม แต่แกก็คงไม่กินเนาะ ไอ้ทำอส่วนตอนเที่ยง นึกอยาก เปิดช่องฟรีซเห็น หอยนางรมอยู่แพ็คหนึ่งเนาะ แพ็คใหญ่อยู่นะ ทำหมดเลย ข้างล่างก็จะเป็นแบบ เป็นเอ่อ เป็นกลีบกลีบอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นกลีบกลีบ ดูสิ ปิดหน้าไอ้มิดเลย <laughs> ทุกคน ดอกเห็ด <laughs> ใหญ่มาก ตามธรรมชาติของคนเข้าป่าเนาะ เวลาเข้าป่าไปแรกๆอ่ะ ดอกไม่สวยก็เอา ดอก ดอกแบบว่าไซส์ ไซส์ไม่โตมากก็เอา คือกลัวไม่ได้อะไรไง พอเริ่มเหนื่อยเริ่มร้อน ก็จะเริ่มมองข้าม ก็ไปเจอดอกสวยๆด้วยเนาะ เห็ดมันจะเริ่มมีแบบเหมือนมีหนอนนะคะ ขึ้นไป อยู่นิดนึง พวกนี้เราต้องผ่าครึ่งนะคะ ทีหลัง ก่อนที่เราจะเอาไป เอ่อ เอาไปต้มอะค่ะทุกคน ล้างให้สะอาดแล้วก็ผ่าครึ่งนะคะ เล็บไอฉีก ไอไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ไปเก็บเห็ดกับพี่ฝนนะ เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย พี่ขุนแกทำงานทุกคน อย่างเลิกไวที่สุดก็ บ่ายสาม แล้วส่วนใหญ่ไอก็จะหยุดกลางอาทิตย์ใช่ไหม อย่างอาทิตย์เนี่ยก็หยุดหยุดวันพฤหัสอย่างเงี้ย ก็เลยไปไม่ได้ ทีนี้เสาร์อาทิตย์ไอก็ทำงาน แล้วบางทีเสาร์อาทิตย์พี่พี่ฝนก็ไปขายเห็ดอย่างเงี้ยจ้ะ แกก็ไม่ได้เข้าป่าอย่างเงี้ยหรืออาจจะเข้าบ้างถ้านัดกันนะเนาะ แต่ก็จะหยุดเสาร์เว้นเสาร์อย่างเงี้ยค่ะ ไอก็ ไอเป็นคนที่แบบ ถ้าไปคือก็อยากไปแบบ ไปเมาส์มอยหอยกาบไปเดินเก็บเห็ดด้วย ก็ไป chilling ไปเมาส์มอยตามสไตล์สาวๆ แล้วก็จะไปกินข้าวป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าไปกับพี่ฝนยังไงก็คือยังไงก็ต้องได้เห็ดเพราะว่าป่าบ้านพี่ฝนนะมันมันเป็นป่าที่เป็นป่าจริงๆอ่ะทุกคน เป็นป่าเห็ดจริงๆอ่ะเออแต่แถวบ้านไอ้นี่คือ เป็นป่าติดเมืองอะไรอย่างเงี้ย ป่าติดเมืองคนก็มาหาเยอะค่ะ แต่เวลาไปเก็บไอ้ก็ไอ้ไม่ได้เก็บขายเหมือนพี่ฝนเนาะ ไอ้ไปก็ ได้น้อยก็เอามาทำกินถ้าได้มากก็ แบ่งทำกินบ้างแล้วก็แบ่งไปไว้ให้คุณย่าอะไรเงี้ยค่ะ เอาไปแจกเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ให้ดูลิสต์ไปถุงนึงแล้วก็ให้คุณย่าไปสองถุงนะคะ เห็ดเห็ดมันปูที่ไอเก็บมาได้ทั้งหมดตั้งแต่ตั้งแต่หลังจากที่ไอกลับมาจากเมืองไทย แล้วก็ทำกินด้วย เก็บมาเยอะๆก็ทำกิน เพราะว่าตู้ช่องฟรีซมัน เราต้องทำให้ตู้ฟรีซเราว่างช่วงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวประมาณ เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ย เห็ดเห็ดผึ้งมันมาเยอะๆไง ก็อยากจะไปเก็บอีกแล้วเนาะ เก็บทีเก็บน้อยๆก็เก็บไม่เป็นต้องเต็มตะกร้าเต็มตะกร้าอะไรอย่างเงี้ย เหมือนมันจะน้อยแหละ เต็มตะกร้านี้ก็เนี่ย มันไม่น้อยนะทุกคนตะกร้านี้มันใหญ่มาก ถ้าเก็บเต็มตะกร้านี้ก็โอ้โหทำงานกันทั้งคืนอะทำความสะอาดอะแล้วเห็ดผึ้งเนี่ยถ้าเก็บมาเยอะต้องทำคืนนั้นเลย อืม ต้องทำความสะอาดเลย จัดการ ให้เสร็จ ไม่งั้นเห็ดมันจะ จากสมมุติถ้ามีหนอนนิดนึงก็จะเริ่มมีหนอนเยอะ ถ้ายังสดอยู่ก็จะเริ่มแบบไม่สดอย่างเงี้ยค่ะ ยกเว้นว่าถ้าถ้าดอกไหนที่แบบไม่มีหนอนเลยสวยจริงๆอย่างเงี้ย เราทำความสะอาดไม่ต้องล้างนะ ตัดฝุ่นปัดฝุ่น ออกเสร็จแล้วก็เอาใส่ถุงกระดาษแล้วก็แช่ในตู้เย็น อ่า ก็จะเก็บได้อีกประมาณวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็ดผึ้งหวานนี้ฝรั่งเศสเอยอิตาลีเอยชอบมากนะ เขานิยมกินกันมาก คนฝรั่งเศสคนอิตาลีอ่ะ เป็นราคานะคะ ทางบ้านเขา ที่นี่ก็เป็นราคาเหมือนกัน เพราะที่เขาขายอ่ะ มันจะต้องแบบไม่มีหนอนเลยอ่ะ เราต้องสวยจริงๆ แล้วเป็นดอกที่ยังไม่บานมากอะค่ะ กินอร่อยอร่อยกรุบกรุบ รังผึ้งยังไม่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองเงี้ย มันต้องมีสเปคของมัน แต่ว่าเห็ดมันปูเนี่ย ปีนี้สวยนะ พูดถึง คือน้ำมันไม่ค่อยเยอะ เห็ดมันก็ออกมาแบบไม่ค่อยเละอะค่ะ เนื้อเห็ดมันจะแน่นๆ ไม่ค่อยมีปริมาณน้ำเยอะ ก็ถือว่าเห็ดมันจะเป็นเห็ดคุณภาพดีเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันเราก็น่าเสียดายที่แบบเห็ดบาง เห็ดหลายดอกเลยแหละ มันตาย มันแห้ง เพราะรอน้ำนะคะ โอเค จะทำความสะอาดให้ดูเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะ คลิปมันจะยาว คลิปมันจะยาวเกินไปค่ะทุกคน เอามาให้ทุกคนชื่นชมด้วย <laughs> ไม่มากไม่น้อย แต่ถ้านั่งปัดนี่ก็เป็นชั่วโมงนะ สองชั่วโมงจะเสร็จไหมเนี่ย วันนี้ไม่มีคนช่วย พี่ขุนอาบน้ำกินข้าวแล้ว เข้าคอมพิวเตอร์แล้ว สี่ทุ่มครึ่งพี่ขุนก็นอนละ บางทีสี่ทุ่มครึ่งไอ้ยังยืนอยู่ในครัวต้มเห็ดทำเห็ดอยู่เลย ตลกเนาะ ไม่รู้เอาแรงมาจากไหน กำลังวังชา กำลังวังชา ไอ้ทิ้งดอกเล็กๆไว้เยอะเลย เดี๋ยวฝนมานี่โหรับรอง ตรงนั้นก็เหลืองอีก เต็มป่า เต็มป่า <laughs> ป่าเล็กๆกันแหละ แต่ไปไม่ทันเขาหรอกไอ้วันนี้ไปโหเห็นรอยคนเก็บเยอะเลย คนแถวนั้นล่ะค่ะ นี่ ยกตัวอย่างที่เขาเจอ หนอนชอนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยค่ะ อันนี้เราก็จะไม่เอา ตัวนี้ก็ท่าทางจะหนอน โอเค สวย มันก็แทรกอยู่นะทุกคน <laughs> ทำยากค่ะดอกนี้มันมันแบบ มันเป็นทวิตกันอยู่ยังไงก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ เอาแหละทุกคนไอไปจริงๆแล้วนะคะ ไอก็ อยากจะ ขอบคุณ มากๆนะคะ ทุกๆกำลังใจขอบคุณสำหรับ พี่ป้าน้าอาคุณยายนะคะ คุณตาที่ เข้ามา รับชมแล้วก็มาส่งกำลังใจเขียนคอมเมนต์หาไอนะคะ ไอก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ บางทีไม่มีเวลาตอบก็จะกดรูปหัวใจให้ ถ้ามีเวลาไอก็ตอบเนาะไอต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ ซาบซึ้งใจอะค่ะ บางทีแบบมีคนเขียนข้อความดีๆมาให้กำลังใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็น ทำให้เรามีกำลังใจที่จะทำคลิปต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้คาดหวังว่า เราจะได้เงินเยอะจากการทำคลิปหรือว่าจะร่ำรวยนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยๆมันก็ เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับคนทำคลิปเนาะว่าเอออย่างน้อยก็ยังมีแรงส่งให้เราเดินต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ซึ่งไอก็ที่ผ่านมาก็คืออยู่ได้เพราะกำลังใจของทุกๆคนที่เข้ามา เชียร์ไอนะคะ โอเค งั้นไปแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวไอจะไปหาอะไรทานมื้อเย็นค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> แดดก็ส่องหน้าแดงเลย